เดี๋ยวเราจะข้ามไปดูนะครับว่าวิธีการใส่ปุ๋ยนั้นใส่ยังไงอันนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามร่องนะครับ ใครเคยเดินข้ามมั่งนะครับสะพานนี่ครับ <laughs> สะพานไม้ไผ่ครับอันเดียว เรามาดูวิธีการใส่นะครับหลังจากที่เราผสมปุ๋ยโพแทสเซียมเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ใส่เลยครับนี่เลยครับ โรยไปเลยครับ ไม่ต้องหนามากนะครับสามารถโรยจางๆได้เลย นี่นะครับ กำจัดเชื้อรา กำจัดเพลี้ย ไปในตัวนะครับ เราก็โรยไปเลยครับ โรยโคนต้นมะพร้าวนะครับ ต้นละประมาณสัก3กำมือ นี่ครับ คืออย่างที่บอกนะครับว่าดิน เขต แถวบ้านเรานะครับบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นดินที่ ไม่ค่อยที่จะมีโพแทสเซียมธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องปีหนึ่ง อาจจะต้องใส่สักครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของโพแทสเซียม ส่วนใหญ่โพแทสเซียมเนี่ยก็จะมีอยู่ แถวพื้นที่ที่มีภูเขานะครับ มีหิน โพแทสเซียมก็จะมีเยอะนะครับแถวนั้น ส่วนภาคกลางของเราเนี่ยคุณสมบัติของดินเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินชายทะเลนะครับเป็นดินเลนมาก่อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเกษตรกรก็ควรจะต้องศึกษาข้อมูลมีการตรวจดินนะครับว่าดินเราเนี่ยมีการขาดธาตุอาหารหรือว่าดินเป็นกรดเป็นด่างอย่างไรนะครับอาจจะดีที่สุดนะครับ ก็คือการตรวจดินคุณผู้ชมหรือว่าเกษตรกรก็สามารถส่งดินไปตรวจได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเกษตรหรือว่า สถานีพัฒนาที่ดินนะครับท่านก็สามารถนำดินไปตรวจดูก่อนนะครับแล้วก็ศึกษาข้อมูล นะครับอันนี้จะดีมากเลย ศึกษาข้อมูลว่า อย่างน้อยดินเรามีธาตุอาหารอะไรบ้างแล้วก็ดินเป็นกรดเป็นด่างอย่างไรบ้างนะครับ นี่นะครับ เราก็จะโปรยอย่างนี้นะครับ ถังหนึ่ง ประมาณสัก10 15 16 ลิตรนะครับก็ได้ประมาณสักแค่นี้นะครับ กี่ต้นล่ะ10 กว่าต้นนะครับ12 ต้นนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ให้เกียรติติดตาม รับชม สวัสดีครับ